สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้เป็นตอนที่ 14 ของซีรีส์เติบโตในความรักด้วยการเฝ้าเดี่ยว จากพระคัมภีร์1โครินธ์ วันนี้เราก็มาถึง1โครินธ์บทที่ 9 นะครับ ภาพรวมของบทที่ 9 ก็คือ การยอมสละทุกสิทธิ์ เพื่อชนะใจบางคน บทนี้เชื่อมต่อกับบทที่ 8 ท่านเปาโลกล่าวว่า คริสเตียนที่เข้มแข็ง แม้จะกินของเซ่นไหว้ได้ หรือกินอะไรก็ได้ แต่ว่าก็ควรจะยอมสละสิทธิ์ในการกินของเซ่นไหว้ เพื่ออะไร ก็เพื่อปกป้องความเชื่อของพี่น้องคริสเตียนคนอื่นๆ ที่มีความเชื่ออ่อนแอกว่า เช่นผู้เชื่อใหม่นะครับ ถ้าคุณเป็นคริสเตียนนานแล้ว คุณเป็นคริสเตียนที่เข้มแข็งแล้ว แม้ว่าพระคัมภีร์ไม่ได้ห้ามในการกินของเซ่นไหว้ พันธสัญญาใหม่นะครับ ไม่ได้ห้าม คุณมีเสรีภาพกินอะไรก็ได้ แต่ก็ควรจะสละสิทธิเสรีภาพนั้น เพื่อไม่ทำให้ผู้เชื่อใหม่เขาสะดุดนะครับ แล้วท่านเปาโลก็ยกตัวอย่างชีวิตของท่านเอง มาประกอบคำสอนของท่าน คือตลอดบทที่ 9 นี้เป็นการยกตัวอย่างชีวิตของท่านเปาโลเองนะครับ ท่านพิสูจน์ให้เห็นว่าท่านก็ไม่ได้สอนในสิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้ แต่ท่านแสดงให้เห็นว่าท่านก็ได้ยอมสละสิทธิ์อันยิ่งใหญ่กว่าสิทธิ์ในการแค่กินและดื่ม นั่นก็คือสิทธิ์ในการที่จะได้รับการเลี้ยงดูด้านการเงินจากคริสตจักรในฐานะที่ท่านเป็นอัครทูตนะครับ แต่ท่านก็ยังสละสิทธิ์นี้แล้วก็ยัง ทำงานหาเงินด้วยตัวเองโดยการเย็บเต็นท์ขายไปด้วย เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือการได้ประกาศข่าวประเสริฐนะครับ ผมก็จะแบ่งบทนี้เป็น3ท่อนนะครับ ท่อนแรกสุดคือข้อ1ถึง15 ค่อนข้างยาว ผมก็จะเลือกอ่านบางข้อที่สำคัญสำหรับในท่อนนี้นะครับ ข้อ 7 เปาโลกล่าวว่ามีใครบ้างที่เป็นทหาร แล้วไปออกศึกสงคราม และ ต้องกินเสบียงของตัวเอง หมายถึงจะต้องเอาอาหารไปเอง มีไหมเป็นทหารแล้วก็ต้องพกข้าวห่อของจากบ้านของตัวเองไปเอง มันก็ไม่มีนะครับ หรือใครบ้างที่ทำสวนปลูกต้นองุ่น และไม่ได้กินผลองุ่นในสวนนั้น หรือใครบ้างที่เลี้ยงสัตว์ และไม่ได้กินน้ำนมของฝูงสัตว์นั้น ในข้อ 9 กล่าวว่า เพราะในธรรมบัญญัติของโมเสสเขียนไว้ว่า อย่าเอาตะกร้อครอบปากวัวในขณะที่มันนวดข้าวอยู่ ในข้อ 13 ท่านไม่รู้หรือว่าคนที่ปฏิบัติในโบสถ์ก็กินอาหารของโบสถ์ และคนที่ปฏิบัติแท่นบูชาก็รับส่วนแบ่งจากเครื่องบูชานั้น ทำนองเดียวกัน องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ สั่งไว้ว่า คนที่ประกาศข่าวประเสริฐก็ควรได้รับการเลี้ยงชีพด้วยข่าวประเสริฐนั้น ข้อ 15 เปาโลกล่าวว่า แต่ข้าพเจ้าไม่ได้ใช้สิทธิ์เหล่านี้เลย พี่น้องที่รักพระคัมภีร์ตอนนี้ท่านเปาโลก็เริ่มต้นด้วยการยืนยันสถานะและสิทธิอำนาจของท่านในฐานะอัครทูตอย่างเต็มที่นะครับ เขากล่าวว่าข้าพเจ้าไม่เป็นอิสระหรือข้าพเจ้าไม่เป็นอัครทูตหรือข้าพเจ้าไม่เคยเห็นพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือ ท่านก็บอกว่าผลงานการดำรงอยู่ของคริสตจักรโครินธ์นี้แหละก็เป็นเครื่องหมายรับรองการเป็นอัครทูตของท่าน จากนั้นท่านก็ไล่ยาวถึงสิทธิ์ ต่างๆที่ท่านพึงจะได้รับเหมือนอัครทูตคนอื่นๆ เช่น สิทธิ์ในการกินและดื่ม สิทธิ์ที่จะมีเมียติดตามไปด้วยเหมือนอัครทูตคนอื่น แต่ท่านก็สละสิทธิ์เป็นโสดนะครับ และที่สำคัญก็คือสิทธิ์ที่จะได้รับการเลี้ยงดูทางการเงิน โดยไม่ต้องทำงานเย็บเต็นท์ขาย ท่านก็ สละสิทธิ์การเลี้ยงดูจากคริสตจักรนะครับ แล้วก็ เอาเวลามาทำงานทำธุรกิจเย็บเต็นท์ขายไปด้วย ท่านก็ให้เหตุผลสนับสนุนสิทธิ์เหล่านี้ที่ท่านสมควรจะได้รับ ในหลายๆแง่มุม ยกตัวอย่างเช่น ทหาร ชาวสวน คนเลี้ยงแกะ ก็ล้วนได้ผลประโยชน์จากการงานที่ตนทำ แม้แต่ในธรรมบัญญัติของโมเสสก็กล่าวไว้ว่าวัวที่นวดข้าวอยู่พระเจ้าก็ยังสั่งว่าอย่าเอาตะกร้อครอบปากมัน ควรให้มันได้กินอะไรบ้างในขณะที่ทำงานให้กับมนุษย์ หรือแม้แต่ธรรมเนียมปฏิบัติในพระวิหาร ปุโรหิตที่ปฏิบัติในพระวิหารก็ยังได้รับส่วนแบ่งจากเครื่องบูชา แถมพระเยซูก็ยังสั่งด้วยตัวเองอีกว่าคนที่ประกาศข่าวประเสริฐควรจะได้รับการเลี้ยงชีพจากข่าวประเสริฐนั้น เห็นไหมครับพี่น้อง จากข้อ1ถึง15 นี้ ท่านเปาโลก็ปูพื้นอย่างหนักแน่นเพื่อให้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่า ตัวท่านเปาโลเองก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการสนับสนุนทางการเงินอย่างเต็มที่และชอบธรรม 100% โดยไม่มีข้อโต้แย้งใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าท่านก็สละสิทธิ์นี้ การไล่ยาวเช่นนี้ก็เพื่อจะพูดประเด็นท่อนต่อไปอย่างมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นนะครับ ในท่อนที่2ของบทนี้ก็จะเป็นการสาธยายถึงเหตุผลที่ท่านเปาโลไม่ขอใช้สิทธิ์เรียกร้องค่าตอบแทนใดๆ ท่านเปาโลกล่าวต่ออีกว่า ในข้อ 18 นะครับ แล้วข้าพเจ้าจะได้อะไรเล่า คือเมื่อข้าพเจ้าประกาศข่าวประเสริฐ ข้าพเจ้าได้ประกาศโดยไม่คิดค่าจ้าง เพื่อจะไม่ได้ใช้สิทธิ์ในข่าวประเสริฐนั้นอย่างเต็มที่ เพราะถึงแม้ข้าพเจ้าไม่ได้อยู่ใต้บังคับของผู้ใด ข้าพเจ้าก็ยังยอมตัวเป็นทาสรับใช้ของคนทั้งปวง เพื่อจะได้ชนะใจคนมากยิ่งขึ้น เห็นไหมครับพี่น้อง ท่านเปาโลก็ย้ำชัดว่า แต่ข้าพเจ้าไม่เคยใช้สิทธิ์เหล่านี้เลย คือท่านยอมตายซะดีกว่าที่จะให้ใครมาทำลายความภาคภูมิใจของท่าน แล้วอะไรคือความภาคภูมิใจของเปาโล มันไม่ใช่การที่ท่านได้เทศนาประกาศข่าวประเสริฐ เพราะว่านั่นก็เป็นเรื่องที่จะต้องทำอยู่แล้ว ตามที่พระเจ้ามอบหมายให้ แต่ท่านกล่าวว่าวิบัติแก่ข้าพเจ้าถ้าข้าพเจ้าไม่ประกาศ นี่คือความภาคภูมิใจของเปาโลคือว่าท่านสามารถประกาศข่าวประเสริฐโดยไม่คิดค่าจ้างค่าใช้จ่ายใดๆและก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์ที่ท่านมีในฐานะอัครทูตอย่างเต็มที่นั่นเอง ในข้อ 19ถึง23 ก็เป็นหัวใจของบทนี้นะครับ ท่านเปาโลยอมสละสิทธิ์เพื่ออะไรล่ะครับ ก็เพื่อชนะใจคนให้ได้มากที่สุด จุดโฟกัสก็คือเพื่อจะได้ชนะใจคนให้ได้มากที่สุดไงล่ะครับ ในข้อ 20 กล่าวว่า ต่อพวกยิวข้าพเจ้าก็เป็นยิวเพื่ออะไรครับก็เพื่อจะได้พวกยิว ต่อพวกที่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติข้าพเจ้าก็ยอมตัวเป็นเหมือนคนอยู่ใต้ธรรมบัญญัตินั้นวงเล็บแต่ตัวข้าพเจ้าไม่ได้อยู่ใต้ธรรมบัญญัติ เพื่อจะได้คนที่อยู่ใต้ธรรมบัญญัตินั้นก็หมายถึงคนในพันธสัญญาเดิมนะครับ ในข้อ 21 กล่าวว่าต่อคนที่อยู่นอกธรรมบัญญัติข้าพเจ้าก็เป็นคนนอกธรรมบัญญัติเพื่อจะได้คนที่อยู่นอกธรรมบัญญัตินั้น แต่ข้าพเจ้าไม่ได้อยู่นอกธรรมบัญญัติของพระเจ้า ตรงนี้ก็หมายถึงคนที่ไม่เชื่อพระเจ้านะครับอยู่นอกธรรมบัญญัติ ข้อ 22 กล่าวว่าต่อคนอ่อนแอข้าพเจ้าก็อ่อนแอเพื่อจะได้คนอ่อนแอทั้งหลาย ข้าพเจ้ายอมเป็นคนทุกชนิดต่อคนทั้งปวงเพื่อจะช่วยเขาให้รอดได้ โดยทุกวิถีทางข้าพเจ้าทำอย่างนี้เพราะเห็นแก่ข่าวประเสริฐเพื่อข้าพเจ้าจะได้มีส่วนในข่าวประเสริฐนั้น เห็นไหมครับพี่น้องท่านเปาโลก็ยอมปรับเปลี่ยน ความคิดวิถีชีวิต mindset วัฒนธรรมของตัวเองเพื่อจะเข้าไปสร้างความสัมพันธ์เข้าถึงกับคนทุกๆกลุ่มนะครับ คือ ถ้าคุณเอาแต่ยืนหยัดใน ความเป็นตัวเองแล้วก็ไม่ยอมปรับตัวเข้ากับชุมชนสังคมใด มันก็ยากที่คุณจะสร้างความสัมพันธ์กับเขาแล้วก็จะนำไปสู่โอกาสในการประกาศนะครับ เปาโลบอกว่าเขายอมเป็นเหมือนยิวเพื่อชนะใจยิว ยอมเป็นเหมือนคนต่างชาติเพื่อชนะใจคนต่างชาติยอมเป็นเหมือนคนอ่อนแอเพื่อชนะใจคนอ่อนแอ แต่ก็วงเล็บไว้ว่าท่านก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นเพียงแต่ ยอมปรับตัวเข้าหาคนเหล่านั้นนะครับ ท่านสรุปว่าข้าพเจ้ายอมทำทุกอย่างเพื่อทุกคนเพื่อช่วยให้บางคนได้รอดโดยทุกวิถีทาง ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเห็นแก่ข่าวประเสริฐนะครับ พี่น้องที่รักครับนี่ก็เป็นภาพของความรักที่เสียสละขั้นสูงสุดเลย เปาโลไม่ได้พยายามปกป้องสิทธิ์ในการเป็นอัครทูตซึ่งทุกคนควรจะ back up สนับสนุนการเงินให้แก่เขาเขาจะได้รับใช้พระเจ้าได้อย่างเต็มที่แต่ว่าท่านยอมสละสิทธิ์นี้ เพื่อขจัดอุปสรรคทุกอย่างที่อาจจะขวางกั้นคนไม่ให้มาถึงข่าวประเสริฐได้ ท่านยอมเป็นทาส ของ คนทั้งปวงนะครับ ยอมรับใช้พระเจ้าโดยไม่ได้รับค่าจ้างค่าตอบแทนใดๆเลย นี่ก็เป็นกลยุทธ์ในการรับใช้พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พูดง่ายๆก็คือ ถ้าคุณประกาศข่าวประเสริฐแล้วคุณก็เก็บเงินคนฟัง มันก็คงจะเป็นอุปสรรคอย่างมากที่เขาจะเชื่อคุณใช่ไหมครับ เขาก็คงจะคิดว่าคุณกำลังหลอกเอาเงินเขานั่นเอง เปาโลจึงไม่ได้เรียกร้องเงินจากคริสเตียนชาวโครินธ์แม้ว่าเขาจะมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องในฐานะอัครทูตก็ตาม คราวนี้มาดูท่อนที่ 3 ท่านเปาโลก็เน้นย้ำถึงวินัยของนักกีฬาฝ่ายวิญญาณนะครับ อยู่ในข้อ 24 ถึง 27 พระคัมภีร์ท่อนนี้ท่านเปาโลหันมาปิดท้ายด้วยภาพเปรียบเทียบของนักกีฬา ท่านบอกว่าชีวิตคริสเตียนก็เป็นเหมือนการวิ่งแข่งนะครับ ทุกคนวิ่ง แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนจะได้รางวัล ดังนั้นจงวิ่งเพื่อจะได้รางวัล ในข้อ 26 กล่าวว่า ส่วนข้าพเจ้าวิ่งแข่งโดยมีเป้าหมาย ข้าพเจ้าไม่ได้ต่อสู้อย่างนักมวยที่ชกลม แต่ข้าพเจ้าทุบตีร่างกายให้มันแข็งจนอยู่มือ เพราะเกรงว่าเมื่อข้าพเจ้าได้ประกาศข่าวประเสริฐให้แก่คนอื่นแล้ว ตัวข้าพเจ้าเองจะกลายเป็นคนที่ใช้การไม่ได้ ตรงนี้ท่านเปาโลยกตัวอย่างว่านักกีฬาทุกคนก็ต้องมีวินัย คำว่าวินัยหมายถึงการรู้จักควบคุมใจตัวเองในทุกเรื่องนะครับ สมัยนี้นักกีฬาโอลิมปิกก่อนจะลงแข่ง พวกเขาจะต้องไปเก็บตัวเป็นเดือนๆ ซึ่งก็เป็นการฝึกวินัยนะครับ พวกเขาทำเพื่ออะไร ก็เพื่อจะได้มงกุฎใบไม้ ความหมายของมงกุฎใบไม้ก็คือมันร่วงโรยไปได้ มันไม่ใช่ของถาวรนะครับ แต่คริสเตียนเรานั้นทำเพื่อมงกุฎที่ไม่ร่วงโรยไปเลย มันคือรางวัลที่เป็นถาวรนิรันดร์ ดังนั้นเปาโลจึงทุบตีร่างกายให้มันอยู่มือ หมายถึงการมีวินัยกับตัวเองอย่างหนัก เพื่อที่หลังจากประกาศข่าวประเสริฐให้คนอื่นแล้ว ตัวท่านเองจะได้ไม่เป็นคนที่ใช้การไม่ได้ คือเป็นนักกีฬาที่พ่ายแพ้เอง ไม่ใช่อย่างนั้น สรุปบทนี้ก็คือการยอมสละสิทธิ์ของเปาโล ไม่ใช่เรื่องที่ทำตามอารมณ์ แต่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของวินัยที่เข้มงวดเพื่อเป้าหมายที่ชัดเจน นั่นคือรางวัลอันถาวรนิรันดร์ในสวรรค์ ท่านมองว่าการตามใจตัวเอง โดยการใช้สิทธิ์ทุกอย่าง มันหมายถึงการวิ่งอย่างไร้เป้าหมาย แต่การรู้จักบังคับตัวเองให้อยู่ในวินัยเพื่อข่าวประเสริฐ มันคือการวิ่งอย่างมีเป้าหมายมุ่งมั่นสู่เส้นชัยนะครับ ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า พระองค์มีเรมาพิเศษอะไรที่ต้องการจะบอกคุณหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผม เรมาที่ได้รับก็คือ การยอมสละสิทธิ์ของแบบท่านเปาโล เป็นเรื่องที่คริสเตียนทุกคนควรทำตามนะครับ เปาโลรับใช้พระเจ้าโดยไม่ได้เรียกร้องค่าตอบแทนใดๆเลย พวกเราคริสเตียนก็ควรจะทำแบบนั้น ซึ่งมันจะช่วยทำให้ไม่มีอุปสรรคขัดขวางการประกาศข่าวประเสริฐ คือว่าจะได้ไม่มีใครมาเข้าใจผิดคิดลบกับคุณว่าคุณรับใช้พระเจ้าก็เพื่อหวังจะได้เงินถวาย อาเมนไหมครับพี่น้อง สำหรับตัวผมเองผมก็รับใช้พระเจ้าอยู่หลายอย่างนะครับ ตื่นมาเฝ้าเดี่ยวและจัดทำคลิปแบ่งปันเลม่าเฝ้าเดี่ยวทุกๆเช้า ก็ทำแบบนี้มาเกือบ 5 ปีแล้วนะครับ มีคลิปในช่องนี้พันกว่าคลิปแล้ว ผมเองก็ไม่ได้เรียกร้องว่า จะต้องมีใครมาถวายเงินให้ผมนะครับ และผมก็แบ่งปันคลิปคำสอนคำเทศนาในวันอาทิตย์ด้วยใน YouTube ผมก็ไม่ได้เรียกร้องค่าตอบแทนใดๆเลย มีคนกดติดตามเป็นหมื่นกว่าคน มีคน รับฟังอยู่ทุกๆวันนะครับ ผมก็ทำไปด้วยใจรักพระเจ้าและรักพี่น้อง บางซีรีส์ก็มีคนติดตามฟังหลายพันคน บางซีรีส์ก็มีคนติดตามฟังแค่ไม่กี่ร้อย โดยเฉพาะถ้าเป็นอาหารแข็งก็จะเหลือคนติดตามฟังแค่ 200-300 คนเท่านั้น แต่ก็ไม่เป็นไร ผมไม่ได้คิดอะไรมาก ผมก็ถือว่าผมกำลังรับใช้พระเจ้านะครับ อะไรที่เป็นอาหารเหลว ซีรีส์ไหนที่มันฟังง่าย คนชอบฟังก็จะมีคนติดตามฟังเยอะ ซีรีส์ไหนที่มันอาหารแข็งก็จะมีคนฟังน้อย ผมก็ไม่ถือสาอะไร ผมก็ทำไปเรื่อยๆ เพราะผมไม่ได้คาดหวังว่าจะได้รับอะไรตอบแทนจากผู้ฟังเลยนะครับ แล้วก็บางครั้งผมก็เดินทางไปสร้างความสัมพันธ์กับชาวบ้าน ในชุมชนต่างๆ เพื่อจะได้สร้างโอกาสในการประกาศข่าวประเสริฐ ตรงนี้ผมก็ไม่ได้เรียกร้องค่าตอบแทนจากชาวบ้านใดๆเลย หรือจากพี่น้องคริสเตียนคนใด การทำแบบนี้มันก็จะทำให้ไม่มีใครมาพูดทำนองว่าผมหากินจากข่าวประเสริฐ หรือหาเงินจากการรับใช้พระเจ้า เพราะว่าตัวผมเองก็ยังทำธุรกิจการงานหาเงินใช้ด้วยตัวเองอยู่ และเหตุผลที่ผมรับใช้โดยไม่ได้หวังค่าตอบแทนใดๆ มันก็เป็นเหตุผลเดียวกับท่านเปาโล ก็คือเพื่อเห็นแก่ข่าวประเสริฐ เพราะผมเห็นว่าข่าวประเสริฐนั้นมันดีเยี่ยม สมควรที่จะต้องบอกต่อออกไปให้ได้มากที่สุด คนจะเชื่อหรือไม่เชื่อ มันไม่ใช่หน้าที่ของผม หน้าที่ของผมก็คือแบ่งปันออกไป ขอให้ได้บอก และวิธีบอกของผมก็คือจะทำเป็นคลิปแชร์ใน YouTube แล้วก็ กระจายออกไปทั่วประเทศ และถ้าเมื่อไหร่ช่วงไหนมีเงินทุนมากพอ ก็จะเดินทางลงพื้นที่ไปชุมชนต่างๆ เพื่อประกาศกับชาวบ้านรากหญ้าในชนบทห่างไกลนะครับ แต่อย่างไรก็ตามขอบคุณพระเจ้า ก็ยังมีพี่น้องบางคนถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ Big Miracle เข้ามาบ้าง ก็ขอขอบคุณพี่น้องไว้ณที่นี้ ผมก็เก็บสะสมไว้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการลงพื้นที่ไปประกาศข่าวประเสริฐในชุมชนต่างๆ ในชนบทนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ทำต่อเนื่องตลอด แต่ว่าเมื่อไหร่ที่สะสมไว้ได้มากพอ และมีทีมงานเข้ามาช่วย ก็จะเริ่มลงพื้นที่ไปนะครับ ซึ่งก็ได้ไปในบางชุมชนบ้างแล้ว พี่น้องที่รักชีวิตคริสเตียนที่เติบโตแล้ว ไม่ใช่ชีวิตที่จะเอาแต่ปกป้องทุกๆสิทธิ์ที่ตัวคุณมีนะครับ แต่เป็นชีวิตที่ยอมวางทุกสิทธิ์ลงแทบเท้าของพระเยซูคริสต์เพื่อเห็นแก่รางวัล รางวัลนั้นมันไม่ใช่สำหรับตัวเองนะครับ แต่เป็นจิตวิญญาณของเพื่อนมนุษย์ที่จะได้รับความรอด ได้พ้นจากการถูกพิพากษา ได้เป็นลูกพระเจ้า และจะได้ไปอยู่สวรรค์กับพระองค์ชั่วนิรันดร์ไงล่ะครับ เอาละครับถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกัน ให้คุณตอบคำถามต่อไปนี้ ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ คำถามแรก คือมีสิทธิ์อันชอบธรรมอะไรบ้างในชีวิตของคุณ เช่น สิทธิ์ที่จะพักผ่อน สิทธิ์ที่จะเที่ยวเตะสนุกสนาน สิทธิ์ที่จะใช้เงิน สิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น ซึ่งมันอาจกำลังเป็นอุปสรรคขัดขวางใครบางคนจากการได้ยินข่าวประเสริฐ คุณได้เลือกที่จะวางสิทธิ์เหล่านั้นลงบ้าง เพื่อเห็นแก่ข่าวประเสริฐแล้วหรือไม่อย่างไร คำถามข้อที่ 2 คุณได้เคยก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซน หรือโซนแห่งความสะดวกสบายของคุณอย่างตั้งใจ ไม่ว่าจะเป็นโซนด้านวัฒนธรรมในสังคม หรือความชอบส่วนตัว เพื่อคุณจะได้มีโอกาสสร้างสะพานเชื่อมโยงไปถึงคนที่แตกต่างจากคุณ เพื่อเป้าหมายในการชนะใจเขา และเขาจะได้รับความรอดบ้างหรือไม่อย่างไร คำถามข้อ 3 คุณพยายามปรับตัวคุณเข้าหาคนอื่นแบบเดียวกับท่านเปาโล คุณมีท่าที ที่ปรับตัวนั้นมาจากความต้องการจะเป็นที่ยอมรับของพวกเขา หรือมาจากความปรารถนาที่จะนำเสนอข่าวประเสริฐ ด้วยวิธีที่พวกเขาเข้าใจได้ดีที่สุด คุณทำอย่างไรครับ คุณได้ปรับตัวหรือเปล่าครับ คำถามข้อ 4 ชีวิตฝ่ายวิญญาณของคุณ มันเป็นเหมือนนักกีฬาที่ฝึกซ้อมอย่างมีวินัยเพื่อเป้าหมาย หรือเป็นแค่เหมือนคนเดินเล่นที่ดำเนินชีวิตไปวันๆอย่างไร้ทิศทาง พี่น้องที่รักเมื่อคุณใคร่ครวญคำถาม 4 ข้อนี้แล้ว ก็อย่าลืมอธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยสำแดงให้คุณรู้ตัวด้วยนะครับ แล้วก็จดบันทึกลงสมุดเฝ้าเดี่ยว หรือนำมาแบ่งปันโดยพิมพ์ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ พรุ่งนี้เราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันต่อใน 1 โครินธ์บทถัดไปนะครับ อย่าพลาดกดกระดิ่งกดติดตามอย่างต่อเนื่อง เพื่อคุณก็จะได้เติบโตขึ้นในความรักของพระเจ้าไปด้วยกัน และจะได้เป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่ผู้คนมากมายได้ ขอพระเจ้าอวยพรครับ